เมื่อสักครู่นี้ ป้าออกไปถ่ายดวงจันทร์กับพี่ปอยข้างนอก แต่ตอนนี้กระท่อมชมจันทร์ channel คุณลุงกำลังขึ้นไลฟ์สดนะคะ แต่ป้าอยากจะได้ภาพบรรยากาศสวยๆ ดูสิเนี่ย จันทร์ยังไม่เห็นเลย เห็นเล็กๆ เห็นเพิ่งจะลิบหลี รอ อย่างไรวันนี้จะต้องรอชมจันทร์นี่ ตรงนี้ตรงบ่อน้ำ แต่ว่าบ่อน้ำก็มีแต่ดอกติ้ว ดอกซากุระอีสานเต็มหมดเลย ตอนนี้ชมแสงไฟด้วย แสงจันทร์ด้วย เห็นไหมคะ แสงจันทร์ฉาย สายลมยังเงียบอยู่ เหมือนที่ป้าขึ้นหัวข้อ ขึ้นไลฟ์ให้กับคุณลุง ดูสิคะ FC มันเงียบจริงๆนะ เมื่อคืนหรือคืนก่อนที่ ป้าลุงลงมามันก็เงียบ ดู ปลายไม้ไม่ได้ไหวติงเลยแม้แต่นิดเดียวทำไมเนาะ ลมเย็นๆสบายๆจะพัดมาหน่อยไม่ได้หรอ ตอนนี้อากาศมันร้อนมากจริงๆเลย แต่ดีนะเนี่ยที่มีดวงจันทร์สวยให้เรามาชมแล้วก็ถ่ายภาพเก็บภาพเนี่ย ดวงจันทร์เล็ก อยู่ไกลๆนะคะ ป้าซูมเข้ามาแต่กล้องของป้ามันก็อาจมันไม่สวยเท่าไหร่ ซูมเยอะมากมันก็เลยมัวๆนะคะ แต่ว่าเป็นสีแดง โอ้โห ดวงจันทร์น่ะไม่แดงแต่ว่า บริบทล้อมรอบนี้เหมือนแดง สีแดงเลยนะคะ แล้วลงมาตรงนี้ก็มีลีลาวดี สีแดงอีก ชูช่อสวยงามอยู่ตรงนี้ ข้างบนก็จะมีไฟโคมไฟส่องแสงประกายวิบวับแข่งกับแสงจันทร์นะคะ เดี๋ยวอีกไม่นานดวงจันทร์ก็คงจะโผล่ขึ้นมาพ้นปลายไม้คงจะสวยมากเลย ไปรอชมกันนะคะ FC ไปรอชมพร้อมๆกันด้วยกันนะคะ โอ้โห เดี๋ยวค่ะซูมกลับมา ซูมไกลไปจ้า โอเค ฟังเสียงพิณคุณลุงอยู่ตรงนั้น เสียงพิณเจ้ยแจ้วแว่วมา เหมือนดังว่ารอชมจันทร์ฉาย เสียงพิณดังก้องกังวานไพร บรรยากาศช่างสดใสสวยงามพี่น้อง ป้าก็ด้นไปด้วยนี่ <laughs> ก็ด้นกลอนไปเลย แต่ชอบมุมนี้มากเลย แต่เข้าไปไม่ได้รู้สึกว่าเหมือนกับว่า
พระจันทร์กำลังโผล่นะครับ
ต้นกล้าเล็กๆของดอก ที่ป้าเอามากล้าไว้ก็คือดอกสาวน้อยนะคะ รู้สึกว่ากำลังจะมีต้นกล้าเล็กๆขึ้นมาแล้วล่ะ แต่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นดอกไม้หรือเป็นหญ้านะคะ แต่ชอบมากเลยมุมที่มี
นั่งลงนั่งลง
ดอกเฟื่องฟ้าสวยงามนี้นะคะ โอ้โห เกือบจำเธอไม่ได้นะจ๊ะเฟื่องฟ้า
บอกให้เถอะเอามาถาม
ว่ามันบ่มีหยังเตือน มื้อนี้มันวันอิหยัง
ฟ้า
แต่อันนี้ก็ยังสิบ่ขายให้
ดูน้องสมาย แกว่งตูดแกว่งหาง รอกินอาหาร เขาก็ป้อนกันไปเรื่อยๆเนาะ เขาก็ป้อนกันไปเรื่อยๆอยู่ ไหมทองก็อยากกินอาหาร แล้วก็ย่างไปเรื่อยๆย่างมันก็ไม่สุกไม่ทันใจเนาะ น้องก็อยากจะกินเยอะๆ แต่ว่าค่อยๆป้อนไป ขมุกขมัวสลัวสลัวในเงาจันทร์ ขมุกขมัวสลัวสลัวในเงาจันทร์
ก็พระจันทร์จะขึ้นนะครับมา ทางทิศตะวันออก
ออกไปยืนอยู่ข้างนอกเมื่อสักครู่นี้กับพี่ปอยกลัวงู
ขึ้นที่โขงเจียมวันนี้ก็พระจันทร์ก็ขึ้นที่โขงเจียม
กลัวงูนะคะ
พระจันทร์ขึ้นก่อนใคร
ก็ เลยไม่รอให้จันทร์ขึ้น เพราะว่าพระจันทร์ดวงจันทร์กำลังขึ้น โอ้โห แต่มองไปตรงนั้นนะ ถึงแม้ว่าจะมืดนะคะ FC โอ้ป้าก็ชอบแต่ดอกไม้ ก็จะซูมเอา ซูมเข้ามามันภาพมันแตกนะคะ ภาพก็อาจจะไม่สวย แต่ว่ามันคือดอกปรีดียาธรแน่ๆเลย ที่กำลังเหลืองอร่ามอยู่บนต้นนะคะ กำลังออกดอกเยอะอยู่ นี่ FC ดวงจันทร์ดวงจันทร์ กำลังจะ ขึ้นมาแซมอยู่ที่ปลายของต้นลีลาวดีนะ ยังไม่ขึ้นถึงยอดปลายของปรีดียาธรนะคะ แต่มันสาดแสง รัศมีสีชมพูหรือสีแดงมาแล้วนะครับ ที่เป็นพื้น ท้องฟ้านะคะ เหมือนท้องฟ้าทาบทาด้วยสีชมพูนะคะ ท้องฟ้าทาบทาด้วยสีชมพู แล้ว ลงมาตรงนั้นก็เป็นดอกไม้สีเหลืองสวยงามนะคะ เนาะบรรยากาศดีมากเลย ก็เลยอยากออกมากินข้าวนอกบ้าน สัมผัส ป้าว่าจะมาสัมผัสกับลมเย็นนะ โอ้ยมือบ่นิ่งเลย ป้าไม่ได้เอาขากล้องมา ใช้มือจับมันก็ไม่ค่อยนิ่งเลยถ้ามือเดียว ป้าก็จะซูมออกไปก่อน นี่นะคะ คุณลุงก็ไล่พิณ ได้ยินเสียงพิณคุณลุง แต่อยากจะร้องใส่มากเลย แต่ยังไม่ร้อง ร้องใส่ไม่ได้ <laughs> ฟังเสียงพิณคุณลุงขับกล่อม แล้วก็ท้องฟ้าสีชมพู ทาบทาอยู่กับนี่แหละ สีชมพูทาบทาอยู่ท้องฟ้า แล้วก็จะมีจันทร์ที่กำลังจะติดจะตามมานะคะ โอ้ยถ่ายต้นไม้ใบหญ้าธรรมชาติก็ยังสวยเลยเด้อพี่น้อง ก็คนมันรัก แล้วก็ชอบดอกไม้นี่เนาะ แม้จะถ่ายใบไม้อย่างชาดัดเนี่ย ก็ยังสวยเลยเนาะสีเขียว ชาดัดมีดอกเหมือนกันนะ แต่ดอกเล็กๆ สีเขียวนะคะ มองไม่ค่อยเห็นดอกหรอก แต่ส่วนมากก็จะไม่ได้โชว์ดอก เพราะว่าเราจะตัดแต่งเป็นรูปทรงต่างๆ ก็โชว์ใบนะคะ อยู่ตอนกลางวัน FC พี่น้องแทบจะรู้จักสวนของป้าทุกมุมเลย แทบจะดูรู้จักต้นไม้ทุกต้นที่ป้าพาชม เดี๋ยวป้าพามาถ่าย เฟิร์นนะคะ เฟิร์นในยามราตรี ว้าว สวยจังเลย นี่ขนาดกล้องของป้านี่ไม่ค่อยสวยนะ ยังสีเขียวสดใสสวยมากเลยนะคะ เฟิร์นเนี่ย โอ้โห สวยจริงๆเด้อจ้าเด้อ แล้วก็ดอกกล้วยไม้ ดอกกล้วยไม้ก็ออกมาเรื่อยๆ หลายช่ออยู่นะตอนนี้ อาจจะยังไม่บานหมด ถ้าบานสวยพร้อมกันนี้ก็จะเป็นกระเช้าที่สวยงามมากทีเดียวอยู่ตรงนี้ แต่งแต้มเอาไว้แบบตามธรรมชาติโดยที่เราไม่ต้องจัดแจกัน แจกันกระถางนี้มีเฟิร์นอยู่แล้วนะคะ มีใบเฟิร์นสวยอยู่แล้ว แล้วก็มีกล้วยไม้ที่เป็นต้นจริงๆนะคะ แล้วก็มีดอกสดๆจริงๆอยู่ตรงนี้ ว้าว บรรยากาศดีๆ ที่นี่สวนชมจันทร์นะคะ มีกล้วยไม้แล้วก็มีลีลาวดี ถ่ายมุมไหนก็สวยนะคะเนี่ยลีลาวดี ถ่ายด้วยกันกับดอกสีเหลืองปรีดียาธรก็สวย ถ่ายด้วยกันกับกล้วยไม้ก็สวย มองเห็นหลังคากระท่อมชมจันทร์ก็สวยด้วยนะคะ กระท่อมน้อยหลังเล็กๆ ที่เป็นวิมานของเรานะคะ กระท่อมชมจันทร์ สวรรค์บ้านไร่ปลายนา ตะวันลาลับขอบฟ้า ในคืนที่มีแสงจันทร์ กระท่อมแห่งฝัน สองเรานั่งเคียงคู่กัน
ข้าวเย็น ที่หน้าบ้านนะครับวันนี้
จับมือร่วมเดินฝ่าฟัน
หน้าบ้านกระท่อม
เพื่อฝันของเราเป็นจริง
ชมจันทร์เหมือนเดิม นะครับมาเด้อ
โอ้โห คลิปนี้ก็ได้ยาวๆ สำหรับคลิปนี้ป้าขอจบตรงที่ลีลาวดีสวยงามตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวป้าจะเก็บภาพมาฝากเรื่อยๆกับบรรยากาศสวนชมจันทร์ในคืนวันเพ็ญ 15 ค่ำนะคะ
ด้วย